เลดี้หนังท้องจระเข้สีแดงวายสวยมากเลยค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าถือเลดี้หนังท้องสีแดงวายมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ งานเพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดสวยมากเลยค่ะ กว่าจะได้งานใบนี้มาพี่ๆค่ะต้องเลือกแล้วเลือกอีก กว่าจะได้ลวดลายแบบนี้มาก็ยิ่งต้องเลือกแล้วเลือกอีก ให้ได้ลวดลายที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นหนังที่สวยไร้ร่องรอยการต่อสู้แบบนี้พี่ๆค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ใบนี้คัดสรรจระเข้แบบสวยพิเศษเลย ตัวนี้เป็นจระเข้อายุประมาณประมาณ สาม ปีครึ่งถึง สี่ ปีนะคะ ลวดลายเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าลวดลายเนี่ยไปตรงกับจระเข้แม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีราคาสูงเป็นอันดับสองของโลกเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าจระเข้แม่น้ำไนล์เนี่ยลวดลายเขาก็จะประมาณนี้เออลายเขาจะเล็กๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามเนี่ยจะมีลวดลายคล้ายๆกับแม่น้ำไนล์นะคะ ถ้าเป็นตัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนี่เหมือนกันเปียบเลยค่ะ แล้วน้องเอกก็จัดให้ในราคาสุดแสนพิเศษด้วยนะคะ ใบนี้ขนาดกว้าง สิบ นิ้วสูง แปด นิ้วหนา สี่ นิ้ว เชื่อน้องเอ๋เถอะต้นทุนจริงๆเกินหมื่นแล้วค่ะ แล้วน้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษด้วย พี่ๆรู้ไหมคะว่าผลสำรวจ ผลสำรวจของประเทศจีน ซึ่งตอนนี้เขาต่อต้านงานแบรนด์แบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่างานแบรนด์เนี่ย เอ่อ มีต้นทุนต่ำแล้วบวกกำไรแบบมากมายมหาศาล ผู้นำประเทศจีนประกาศเลยนะคะ ใครเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลของสังคมเนี่ย ห้ามอวดซื้อของฟุ่มเฟือยเด็ดขาดนะคะ ให้ซื้อของคุณภาพให้อุดหนุนของคุณภาพในประเทศ โอ้โห พี่ๆค่ะ ถ้าพูดแบบนี้ น้องเอ๋ก็ติดหนึ่งในนั้นเลยค่ะ ถ้าพูดถึงงานคุณภาพที่ต้นทุนในการผลิตสูงแล้วซื้อได้ในราคาเบา พี่ๆคิดถึงน้องเอ๋ได้เลย งานนี้คือตอบโจทย์ ซื้อไปในราคาเบา แต่ความสวยไม่เบา สวยสะกดสายตาผู้คนทั่วโลก พี่ๆรู้ไหมคะ เขาทำผลการสำรวจไว้ว่ากระเป๋าใบละ สิบกว่าล้านเนี่ย เอาตั้งแต่หนึ่งล้านบาทอัพเลยนะ ล้านกว่าบาทขึ้นไปเนี่ย ต้นทุนมันเท่าไหร่ เออ พี่ๆค่ะ เขาทำผลสำรวจอย่างนี้เลย แล้วรู้ไหมคะว่าต้นทุนเท่าไหร่ ต้นทุนห้าหมื่น จระเข้เนี่ย พี่ๆ อันนี้คือแบบ basic basic เลยนะ ทั่วทั่วไป อันนี้เขาทำผลสำรวจมาแล้ว พี่ๆค่ะ เขาคิดตั้งแต่การเลี้ยงดูค่าอาหารนะคะ แม้แต่ด้ายในการเย็บนี่เขารวมไปหมดเลย ต้นทุนประมาณใบหนึ่งห้าหมื่น แต่พี่ๆรู้ไหมคะ กระเป๋าพวกเนี้ย ขึ้นห้างทำไมขึ้นหลักแสนหลักหมื่น เพราะว่าต้นทุนมันเกินหลักหมื่นอยู่แล้ว ต้นทุนมันเกินหลักหมื่นอยู่แล้ว แต่น้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ ใบนี้ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พี่ๆขาทั้งผลสำรวจปัจจุบันนะคะการผลิตจระเข้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆสีแดงวายเนี่ยน้องเอ๋มีสองใบให้พี่ๆได้ชื่นชมเลือกใบไหนแคปภาพทักแชทได้เลยค่ะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยสำหรับรุ่นนี้น้องเอ๋ใช้จระเข้ประกบคู่ถึงสองตัวด้วยกันเลยนะพี่ๆรู้ไหมคะว่าการจะได้ลวดลายที่สวยงามแบบเนี้ยทางด้านหน้าด้านหลังการจะเลือกจระเข้ให้สวยดูที่ด้านหน้าด้านหลังนะคะลวดลายจะต้องแบบใกล้เคียงกันแบบนี้ถึงจะว่าเป็นงานคุณภาพเพราะว่าเป็นการลงตำแหน่งหนังที่เปลืองหนังที่สุดแล้วก็ต้นทุนสูงที่สุดถ้าเกิดลงผืนเดียวกันนะลงผืนเดียวกันตรงนี้อีกลายหนึ่งตรงนี้อีกลายหนึ่งนะคะจระเข้ลายเขาจะไม่ซ้ำกันเลยทั้งตัวแต่ถ้าเราอยากได้ลวดลายที่ใกล้เคียงกันทั้งด้านหน้าด้านหลังเราจะต้องใช้สองตัวแล้วก็ใช้บริเวณเดียวกันเพื่อมาผลิตประกบหน้าประกบหลังแบบนี้เพื่อให้ได้ลายที่สวยงามที่สุดแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทสนใจแคปภาพทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะ ทิ้งโทรเอ่อทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยน้องเอ๋ใจดีมากแล้วก็ยินดีรับใช้พี่ๆทุกๆท่านนะคะซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด เอ งานตัดเย็บสวยมากพี่ๆรู้ไหมคะนี่ฝาด้านในรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหล่าคนดังทั่วโลกนิยมถืออวดถือโชว์ถือออกงานแล้วหนังสวยคัดเกรดพิเศษราคา หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะมาต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีดำน้องเอ๋น่ะมีให้เลือกสองสีนะคะพี่ๆค่ะสีดำใบเนี้ยลายเนี้ยคือลายตารางปล้องไผ่ซึ่งเป็นลายยอดฮิตยอดนิยมของสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามเลยค่ะมันจะต้องใช้จระเข้ตัวใหญ่มากด้วยนะคะและจะต้องใช้จระเข้ตัวใหญ่มากในการผลิตถึงจะได้ลวดลายแบบนี้ตัวนี้จะเป็นลายเด่นของสยามซึ่งใบนี้ก็เป็นลายสยามเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะใช้เป็นท้องด้านบนนะคะและลวดลายก็จะไปตรงกับแม่น้ำไนล์ที่มีราคาสูงเป็นอันดับสองของโลกนั่นเองส่วนราคาที่สูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกนั่นก็คือ alligator ของอเมริกานะคะซึ่งประเทศอเมริกาเขาก็จะไม่ยอมให้จระเข้ของเขาเนี่ยเป็นสองรองใครแต่ในสายตาของน้องเอ๋นะคือน้องเอ๋ขายมาทุกสายพันธุ์แล้วนะคะถ้ามีโอกาสคือหามาให้ได้ก็จะขายให้ทุกสายพันธุ์สวยทุกสายพันธุ์ค่ะสวยกันคนละแบบนะคะแต่ว่าสยามเนี่ยสวยไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆขาดูค่ะอยากได้ลายเล็กหรือลายใหญ่เลือกได้เลยนะคะพี่ๆขาสวยงดงามมากๆจริงๆทุกใบด้วยในราคาพิเศษ หกพันเก้าร้อย บาทมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มนะคะแล้วก็ส่งฟรีและน้องเอ๋มีของแถมสวยๆให้ของแถมเนี่ยเป็น ซองจดหมายหนังงูสวยหรูและราคาแพงต้นทุนในการผลิตสูงมากแล้วไม่ได้หาวัตถุดิบมาผลิตให้กับพี่ๆได้บ่อยๆนะคะเพราะว่าการที่จะผลิตของแถมเนี่ยเราไม่ได้เอาหนังงูหนึ่งผืนเพื่อมาผลิตเป็นกระเป๋าของแถมไม่ได้เลยจะต้องผ่านการตัดเย็บจากงานล็อตใหญ่ก่อนแล้วเราก็ต้องหาหนังชิ้นใหญ่พอที่จะมาผลิตเป็นของแถมได้พี่ๆพอนึกออกเนาะว่าต้นทุนเราจะต้องสูงขนาดไหน นะคะสวยทั้งสองใบเลยค่ะพี่ๆค่ะงานตัวนี้น่ามีไว้ถืออวดถือโชว์ถือออกงานนะคะไซส์สิบนิ้วก็เป็นจระเข้ตัวใหญ่แน่นอนละค่ะ ถึงทำได้หนังก็ต้องสวยด้วยคัดพิเศษด้วยนะคะ ว้าวข้างในนะคะหนังสวยมากซับในหนังวัวนะคะเกรด เอ งานตัดเย็บสวยตัวสายสะพายก็จะเป็นสายหนังจระเข้ด้วยนะคะรุ่นนี้มีให้เลือกสองสีด้วยกันชอบสีไหนทักมาได้เลยนะคะรับรองว่าพี่ๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนได้จระเข้แท้ไปครอบครองถืออวดถือโชว์ถือใช้งานสวยและแข็งแรงทนทานแล้วพี่ๆจะลืมวัตถุดิบอย่างอื่นไปเลยขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ